เงินดิจิทัลล่าสุดใครมี7ข้อนี้ได้เงิน 10000 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดเงินดิจิทัลมีการประกาศมาไปที่เรียบร้อยนะครับว่าใครมี7ข้อนี้จะได้เงินเป็นข้อมูลล่าสุดที่ทางท่านนายกได้พูดเอาไว้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่นำมาฝากกับทุกท่านนะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า เงิน 10,000 บาทเนี่ย ก็จะ ได้ตามเกณฑ์ใหม่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นคุณไหมที่จะได้เงิน 10,000 บาทนี้ ข้อที่1ที่คุณต้องมีคือเป็นคนไทยสัญชาติไทยตรงนี้เนี่ยท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับและผมก็ได้พูดอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไม่ใช่คนไทยนะครับก็จะไม่ได้ตรงนี้นะก็จะได้เป็นสิทธิประโยชน์ตรงส่วนอื่นไปดังนั้นคนเป็นคนไทยและสัญชาติไทยก็จะได้ไป ข้อ1ข้อ2อายุ16ปีขึ้นไปนะครับ16ปีขึ้นไปนี่คือนับ16ปี17 18 19 20นะครับ21 22 23ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับ ก็คือ ได้กันเยอะครับ16ก็อยู่ประมาณมัธยมปลายนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ประมาณมหาลัย นะคนเรียนมหาลัยแล้วก็วัยทำงานเริ่มต้นทำงานนะครับ ทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับเริ่มทำงานไประยะ30 40เนี่ยได้หมดครับ50 60ได้หมดเลยนะครับเรียกได้ว่าได้ครบทุกช่วงวัยเพียงอายุ16ปีขึ้นไป ก็ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่2อายุ16ปีขึ้นไป ข้อที่3คือ รายได้ต่ำกว่า 70,000 บาทต่อเดือนนะครับตรงส่วนนี้เนี่ย ก็คือเอารายได้เฉลี่ยทั้งปีนะครับ เอามาหารเช่น ตลอด1ปีเนี่ยอาจจะได้ 70,000 100,000 30,000 50,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เท่ากันสมมติแต่ละเดือนไม่เท่ากันเอาทุกเดือนมานะครับรวมยอดแล้วมาหารด้วย อย่า ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าคำนวณนะ สมมุติว่าได้ 20,000 บาท20,000 อย่างเงี้ยมันผ่านอยู่แล้วล่ะ สมมุติเอาง่ายๆครับสมมุติว่า 20,000 คูณ 12ใช่ไหมครับ12 เดือน ก็ 240,000 ใช่ไหม 240,000 เนี่ยเอามาหารกับ ก็คือ12ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ก็เท่ากับเดือนละ 20,000 อย่างเงี้ยก็คือผ่านอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบอกวิธีคำนวณง่ายๆแต่พอคุณมีรายได้ที่ไม่เท่ากันแต่ละเดือนเนี่ย ก็ต้องเอามาบวกกันเช่นบางเดือนเนี่ย 50,000 บางเดือน 80,000 บางเดือน 70,000 บางเดือน 95,000 บางเดือน 20,000 บางเดือน 35,000 อะไรเงี้ยคุณเอาทุกเดือนนะครับมาบวกกัน แล้วหารด้วย12นะ ก็คือรายได้รวมเดี๋ยวผมเขียนสูตรให้ รายได้รวมตลอดปีนะครับ รายได้รวมทั้งปี หารด้วย12นะครับนี่คือสูตรเท่ากับ ว่าจะได้ไหม เท่ากับได้เงินต่อเดือนนะครับ โอเคอันนี้คือวิธีการคำนวณ แบบนี้ นี่คือข้อที่3ครับ ต่อมาถ้าคุณต่ำกว่า 70,000 ต่อเดือน เป็นไรเอาปีหนึ่งมาหารนะครับก็คือผ่านข้อ4เงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาทตรงนี้เนี่ยเอาทุกบัญชีที่คุณมีเลยนะครับสมมุติว่าคุณมี4บัญชีสมมุติ ก็เอา ผมเขียนว่าบ1คือบัญชี1นะบัญชี1บวกบัญชี2บวกบัญชี3บวกบัญชี4เอามาบวกกันเนี่ยต้อง ไม่เกิน 500,000 บาท นะครับ เส้นสมมุติบัญชี1มี 100,000 บัญชี2มี 100,000 บัญชี3มี 100,000 แล้วบัญชีที่4มี 150,000 อย่างนี้มีทั้งหมด 100,000 บวก 100,000 บวก 100,000 บวก 150,000 เป็น 450,000 สมมุติมี4บัญชีมี 450,000 อย่างเงี้ยผ่านนะครับแต่ว่าถ้าเกิน 500,000 ทุกบัญชีมารวมกันเกิน 500,000 บัญชีที่เป็นชื่อคุณนะครับชื่อนามสกุลคุณ เอามาบวกกันแล้วมันเกินก็จะไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ โอเค ก็ต้องลองดูบวกดูนะห้ามเกินนี่ข้อที่4ครับ ต่อมาข้อที่5มีแอปเป๋าตังฉบับที่พัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยจะใช้แอปเป๋าตังแต่มีกระแสอีกทิศทางข่าวหนึ่งด้วยว่า จะเป็นแอป บางทีก็จะใช้แอปใหม่นะครับบางทีก็ใช้แอปเป๋าตังอันนี้เนี่ย ยังไม่แน่ใจ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สัก คือมันเปลี่ยนได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเป็นแอปเป๋าตังฉบับพัฒนา วิธีการที่คุณใช้แอปเป๋าตังก็คือคุณจะต้องไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมเพื่อใช้ นะส่วนถ้าเกิดเป็นแอปใหม่อันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนคุณอีกทีหนึ่งแล้วจะชื่อแอปอะไรค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่5ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อที่5เดี๋ยวใกล้ๆพอ จะเริ่มโครงการจริงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อที่6มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่อันนี้เตรียมพร้อมได้เลย ถ้ามีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พร้อมใช้เงินนะครับเป็นรุ่นแบบสมาร์ทการ์ด ถ้าคุณเตรียมพร้อมคุณก็สามารถใช้เงินได้ นะโอเคอันนี้กรณีที่คุณไม่มีแอป นะสมมติว่าไม่มีมือถือไม่มีแอปเป๋าตังค์หรือมีแอปอะไรพวกนี้ใช้ไม่สะดวกไม่มีเน็ต คุณใช้บัตรประชาชนแทนได้ อันนี้คือเพิ่มความสะดวกให้กับบางกลุ่มคนนะครับ ข้อ 6 และข้อสุดท้ายข้อ 7 อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ครับตรงนี้เนี่ยมีการขยายพื้นที่นะครับครอบคลุมระดับอำเภอต่างๆตรงนี้เดี๋ยวดูในแอปอีกทีหนึ่ง พอมีแอปพัฒนาแอปมาเรียบร้อยเนี่ยในแอปเขาจะบอกครับว่าคุณจะใช้ในพื้นที่ใดได้บ้างนะไม่ต้องห่วงเลย ก็ในพื้นที่ของคุณเนี่ยก็จะมีร้านที่สามารถเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับตรงนี้ง่าย เพราะระยะเวลาเขามีให้ใช้6เดือนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณอาจจะภูมิลำเนาเนี่ยอาจจะสมมุติว่ามาทำงานกทมกรุงเทพเนี่ยแล้วภูมิลำเนาเนี่ย อาจจะอยู่นครสวรรค์อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้กลับไป ก็หาโอกาสกลับไปได้นะครับเพราะว่า6เดือนอ่ะคุณก็ต้องกลับอย่างน้อยเดือนละครั้งอยู่แล้วส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ เวลากลับไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัดนะครับนะเช่นนครสวรรค์เนี่ย คุณก็กลับไปใช้เงินตรงส่วนนั้นนะครับซึ่งเงิน 10,000 บาทข้อดีคือเขาไม่มีจำกัดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้สูงสุดกี่บาทคุณสามารถใช้หมดภายในวันเดียวได้เลยนะเนี่ย คุณก็เล็งไว้เลยว่าจะซื้ออะไรและกลับไปบ้านก็จัดการ โซโล่ซื้อได้เลยครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่7นะครับอยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ โอเค ต่อมา อันนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกท่านนะครับว่า7ข้อมีอะไรบ้าง ทุกท่านจะได้ confirm ไปเลยว่าคุณจะได้ 10,000 บาทหรือเปล่านะครับเพียงคุณมี7ข้อณปัจจุบันนี้คุณจะได้ 10,000 บาทอย่างแน่นอนครับ ข้อที่1เป็นคนไทยสัญชาติไทย ข้อที่2อายุ16ปีขึ้นไป ข้อที่3รายได้ต่ำกว่า 70,000 บาท เอารายได้ตลอดทั้งปีนะครับ10มาหาร12มาบวกกันทั้งหมดนะครับ12เดือนเนี่ยแล้วมาหาร12จะได้รายได้ต่อเดือน เอาให้ไม่เกิน 70,000 ก็คือผ่าน แล้วก็4เงินฝากทุกบัญชีธนาคารเช่นมี4บัญชีเอามาบวกกันทั้งหมดต้องไม่เกิน 500,000 บาท 5มีแอปเป๋าตังหรือแอปใหม่ที่พัฒนาขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นแอปเป๋าตังแนะนำให้ดาวน์โหลดติดตั้งเอาไว้เลยแต่ถ้าเป็นแอปใหม่เดี๋ยวเรียนรู้กันใหม่เดี๋ยวผมสอนครับ แล้วก็6มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ พร้อมที่จะใช้เงินสำหรับกลุ่มที่ไม่มี แอปเป๋าตังหรือว่าแอปใหม่นะครับไม่มีมือถือแล้วก็7อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้แล้วก็ระยะเวลาใช้เนี่ย6เดือน ก็คือใช้ให้ทันให้ครบนั่นเองครับนี่คือ7ข้อนะครับเพียงคุณมีตามที่ผมได้เล่าให้ฟังก็จะสามารถได้เงิน 10,000 บาทได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชม